สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้อาจารย์พัชรินทร์พันธ์พาณิชย์ ก็จะมาสอนในรายวิชาการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้หลาย ๆ เรื่อง การพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุนะคะ ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ก็คือ สามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ตามหลักการเชิงวัตถุ ด้วยความรับผิดชอบ ความละเอียดรอบคอบและถูกต้อง จุดประสงค์รายวิชานะคะ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับหลักการซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ มีทักษะในการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ความละเอียดรอบคอบถูกต้อง มีความสามารถประยุกต์ใช้ภาษาคอมพิวเตอร์เชิงวัตถุเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ สมรรถนะรายวิชา ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ตามหลักการเชิงวัตถุ พัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยภาษาคอมพิวเตอร์เชิงวัตถุ ประยุกต์ใช้ภาษาคอมพิวเตอร์เชิงวัตถุเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะคำอธิบายรายวิชา ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของโปรแกรมเชิงวัตถุด้วยภาษาคอมพิวเตอร์เชิงวัตถุ ติดตั้งและกำหนดการทำงานของโปรแกรมเกี่ยวกับการพัฒนาโปรแกรมเชิงวัตถุ ลำดับขั้นตอนการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุ การสร้างและเรียกใช้คลาส Object Attribute Method Constructor Modify Encapsulation Package Inheritance Polymorphism Abstract Interface Exception Handling Trait และเชื่อมต่อฐานข้อมูลในการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุในงานอาชีพ ในสัปดาห์ที่ 1 นี้นะคะ เราก็จะเรียนในหัวข้อหลักพื้นฐานและแนวคิดเชิงวัตถุว่ามีหลักพื้นฐานและแนวคิดยังไงบ้าง ตามมาค่ะ แนวคิดของ Object Oriented นะคะ เกิดจากคำว่า Object ซึ่งแปลว่าวัตถุที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ส่วน Oriented เกิดจาก Orient ซึ่งเป็นคำกริยาที่แปลว่านำทาง หรือนำไป ดังนั้นเมื่อนำคำทั้งสองคำมารวมกันแล้ว Object Oriented จึงหมายถึงการใช้วัตถุเป็นตัวหลัก เพื่อพิจารณาความเป็นจริงต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก Object Oriented เป็นศาสตร์ที่ไม่จำเป็นต้องสัมพันธ์กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถมองทุกสิ่งบนโลกเป็นวัตถุทั้งหมด และมองว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นในโลกนี้ เกิดจากความสัมพันธ์และปฏิสัมพันธ์ระหว่างวัตถุ โดยไม่ต้องพึ่งพาคอมพิวเตอร์ Object Oriented สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทำให้เกิดศาสตร์ตัวใหม่ เรียกว่า Object Oriented Software Development เรียกย่อๆว่า OOS หรือการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ หัวข้อต่อมานะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุนะคะ วัตถุแบ่งได้2ประเภท ประเภทแรกเรียกว่า intangible objects คือวัตถุที่มีอยู่จริงนะคะ แต่ไม่สามารถจับต้องได้ มีอยู่จริงแต่ไม่สามารถจับต้องได้นะคะ เช่นอะไรบ้าง เวลา ความรู้ กฎหมายข้อบังคับบัญญัติที่เกิดขึ้นใหม่ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญนะคะ อันนี้เวลานี้จับต้องได้ไหม ไม่ได้นะคะ ความรู้ต่างๆก็ไม่สามารถจับต้องได้นะคะ กฎหมายบังคับหรือระเบียบต่างๆ อันนี้ก็ไม่สามารถจับต้องได้ด้วย วัตถุอันที่สองเรียกว่า tangible objects นะคะ ก็คือ วัตถุที่มองเห็นและจับต้องได้ เช่น โต๊ะนะคะ รถยนต์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แล้วก็มนุษย์แบบนี้ อันนี้คือจับต้องได้ เพราะนั้นสรุปได้ง่ายๆนะคะ วัตถุมีสองอย่างคือ intangible จับไม่ได้ tangible คือจับได้นะคะ ให้จำหลักๆแบบนี้นะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อีกอันหนึ่งคือคำว่า relationship นะคะ relationship ก็คือความเกี่ยวข้องกันหรือความสัมพันธ์กันของอะไรบ้างล่ะ ก็คือของวัตถุสองตัวขึ้นไป เช่น ความเป็นแม่กับลูก ตัวอย่างเช่น แม่ลูกอันนี้คือมีความสัมพันธ์กันนะคะ ความเป็นเจ้าของที่มีอยู่ เช่น เป็นเจ้าของบ้านแบบนี้คือมีความสัมพันธ์กัน คือเจ้าของกับบ้านเนี่ยสัมพันธ์กัน แบบนี้เรียกว่า relationship นะคะ อีกคำหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ก็คือคำว่า interaction คำนี้ interaction คืออะไร interaction ก็คือปฏิสัมพันธ์หรือการกระทำ ที่เกิดระหว่างวัตถุสองตัวขึ้นไปนะคะ เช่น การสร้างเนี่ย เช่นเนี่ยสร้างนะคะ การเปลี่ยน การเล่นนะคะการกระตุ้นเนี่ยอันนี้คือการกระตุ้นนะคะจนทำให้เกิดกิจกรรมหรือว่า activities ต่างๆบนโลกใบนี้นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นสรุปในสไลด์นี้คือ relation คือความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน interaction คือปฏิสัมพันธ์คือการกระทำสองอย่างขึ้นไปนะคะสองอย่างอย่างเดียวไม่ได้ เช่นการสร้างแบบนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างนะคะตัวอย่าง นายเป็นปีเปิดตู้เย็นยี่ห้อ TOS ซึ่งเป็นตู้เย็นของนายเป็นปี แล้วหยิบน้ำซึ่งอยู่ในตู้เย็นมาดื่ม จากตัวอย่างนะคะจะสามารถวิเคราะห์แยกหา Object Relation และ Interaction ได้ดังนี้ หนึ่งวัตถุหรือว่า Object เนี่ย ที่เราสนใจได้แก่ วัตถุก็คือพวกมนุษย์ใช่ไหมคะ หนึ่งได้แก่หนึ่งนายเป็นปีสองตู้เย็นยี่ห้อนี้ สามน้ำ ความเกี่ยวข้องกันหรือว่า relation นะคะระหว่าง object ได้แก่นายเป็นปีเป็นเจ้าของตู้เย็นยี่ห้อ TOS น้ำที่อยู่ในตู้เย็นอันนี้คือมีความเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันนะคะอันนี้คือการวิเคราะห์2อย่างและอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือ interaction นั้นมันมีปฏิสัมพันธ์ยังไงตามมาค่ะ ปฏิสัมพันธ์หรือการกระทำ interaction ระหว่าง object ก็คือ นายเป็นปี่เปิดตู้เย็นยี่ห้อ TOS นายเป็นปี่หยิบน้ำ นายเป็นปี่ดื่มน้ำอันนี้เรียกว่าการ กระทำหรือว่า interaction นะคะ ต่อมาค่ะหัวข้อที่เราจะต้องเรียนรู้แบบพื้นฐานนะคะคือคำว่าโดเมนนะคะโดเมนก็คืออะไรล่ะ โดเมนก็คือกรอบนะคะกรอบที่สนใจ หรือกรอบที่เรากำหนดขึ้นมา โดเมนเป็นยังไงหนึ่งโดเมนไม่สามารถสนใจในทุกๆวัตถุบนโลก ในเวลาเดียวกันไม่สามารถนะคะ สองโดเมนไม่สามารถให้ความสนใจในทุกความสัมพันธ์ได้ อันนี้คือไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ในทุกสัมพันธ์ได้อันที่สามไม่สามารถให้ความสนใจในกิจกรรมที่เกิดขึ้นได้ ทุกๆกิจกรรมก็ไม่สามารถอาจจะได้เป็นบางอย่างคือจะไม่ได้ทั้งหมดนะคะนักศึกษานะเพราะนั้นต้องเข้าใจ concept ว่ากรอบที่สนใจเท่านั้นไม่ใช่แต่ทุกเรื่อง กรอบที่เรากำหนดเท่านั้นไม่ใช่แต่ทุกเรื่องอันนี้นะ แต่อะไรล่ะแต่สามารถจำลองเนี่ยค่ะสภาพความเป็นจริงหรือสถานการณ์ต่างๆบนโลกความเป็นจริงด้วยวัตถุ รวมทั้งความสัมพันธ์และการมีปฏิสัมพันธ์ของวัตถุอยู่ภายในกรอบที่สนใจเพราะฉะนั้น เราจะต้อง สรุปก็คือ เราวัตถุมีเยอะแยะเราก็เอามาแค่กรอบหนึ่งที่เราสนใจความสัมพันธ์ก็มีเหลือมากเหลือเกินแล้วก็เอากรอบเฉพาะที่เราสนใจมาการปฏิสัมพันธ์ก็เช่นกันมีปฏิสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเราก็เอาเฉพาะปฏิสัมพันธ์ที่เราสนใจมาเท่านั้นเพราะฉะนั้นสรุปก็คือโดเมนคือกรอบที่สนใจนั่นเองนะคะ อธิบายต่อนะคะในกรอบที่สนใจก็คือโดเมนน่ะ สามารถมีวัตถุหรือว่า Object ได้ตั้งแต่2ตัวขึ้นไปแบบไม่จำกัดด้วยนะคะในขณะเดียวกันวัตถุตัวเดียวกันก็สามารถอยู่ในหลายๆกรอบที่สนใจได้เช่นกันด้วย ขึ้นอยู่กับการกำหนดกรอบความสนใจขึ้นอยู่กับ ตัวผู้กำหนดนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Object และ Class Concept ก็คือนะคะ Concept ก็คือการใส่แนวคิดให้กับวัตถุ เพื่อนำไปใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์ เพราะ ไม่สามารถนำเอาความเป็นจริงความเป็นจริงก็คือ real world object นั่นเองนะคะความเป็นจริงบนโลกอะ real world object เข้ามาใส่ในคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งการใส่ concept จะถูกกำหนดด้วยกรอบที่สนใจก็คือโดเมนนั่นเองดังนั้น concept นะคะหมายถึงความคิดรวบยอดในแง่ของความเท็จจริงที่เรามีให้กับวัตถุนั้นๆโดยไม่รวมความรู้สึกของเราที่มีต่อวัตถุภายใต้กรอบที่กำหนดนะคะอันนี้คือความหมายของคำว่า concept นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราต้องการให้แนวคิดกับมนุษย์ ให้แนวคิดหรือว่า concept นะคะให้แนวคิดหรือว่า concept ให้กับมนุษย์ นั่นคือคนทุกคน โดยปกตินะคะปกติมีสองแขนสองขาหนึ่งศีรษะมีภาษาพูด อันนี้คือปกตินะคะ เราจะให้ จริงๆแล้วโดยภาพรวมแล้วมนุษย์มี เยอะแยะมากมายใช่ไหมคะองค์ประกอบของมนุษย์มีเยอะแยะมากมายนะคะเนี่ยมีคิ้วมีตาอะไรพวกเนี้ย แต่เราจะให้ concept มนุษย์ทุกคนแค่กี่อย่างคะ มีแขน หนึ่งอย่างและมีขาหนึ่งอย่างและมีศีรษะมีภาษาพูดก็คือแค่สี่ แนวคิดแค่นั้นเองเอาสี่อย่างพอนะคะอย่างอื่นเราจะไม่มองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อันนี้ก็ <laughs> คั่นเวลานิดนึงนะคะนักศึกษาเพื่อไม่ให้เกิดความเครียด แคปชั่นคั่นเวลานะคะสอนเด็กต้องเอาใจ สอนผู้ใหญ่ต้องเอาจริงนะคะก็เฮฮากันเล็กน้อยคลายเครียดนิดนึงนะคะ ไปต่อกันนะคะหายเครียดแล้ว ต่อมานะคะเราก็จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคลาสหรือว่า abstract object นั่นเองนะคะ classes หรือ abstract object ก็คือกลุ่มการจัดกลุ่มของวัตถุเช่น รถยนต์โตโยต้า รถยนต์ฮอนด้า รถยนต์มาสด้านะคะเราจัด กลุ่มเนี่ยหนึ่งกลุ่มและ ต่างมี4ล้อเห็นไหมคะทั้ง3รถยนต์อันเนี้ยมี4ล้อ มีเครื่องยนต์ และใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถจัดรถยนต์ทั้ง3ยี่ห้อในกลุ่มคลาส รถยนต์โอเคไหมคะในกลุ่มคลาสรถยนต์ทั้งนี้ยังสามารถเพิ่มรถยนต์ฮุนไดให้อยู่ในกลุ่มคลาสรถยนต์ได้ เพราะมี4ล้อมีเครื่องยนต์และใช้น้ำมันเชื้อเพลิงตรงตาม แนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ได้ด้วย แต่อะไรล่ะ ไม่สามารถเพิ่มรถเข็นรถจักรยานยนต์ให้อยู่ในกลุ่มคลาสรถยนต์ได้เพราะอะไรคะ เพราะรถเข็นไม่ใช้น้ำมัน ไม่ใช้เชื้อเพลิงมีแต่มนุษย์เข็นไปใช่ไหมคะ และยังไม่พอ รถเข็นกับรถจักรยานยนต์มีเพียง2ล้อ ไม่ตรงแนวคิดของคลาสรถยนต์เพราะคลาสรถยนต์ต้องมี4ล้อ มีเครื่องยนต์ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงถ้าหากว่ามีคอนเซปต์แบบเนี้ยก็จะอยู่ในคลาสรถยนต์ได้โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ Object Oriented สรุปง่ายๆ Object Oriented ก็คืออะไร กลุ่มคลาส ซึ่งเป็นนามธรรมนามธรรมคือ abstract ที่ไม่สามารถทำให้กลุ่มคลาสดำเนินกิจกรรมใดๆได้เลย ไม่สามารถนะ ตัวอย่างนะคะ ถ้า ถ้าเราพูด รถเคลื่อนที่บนถนนรถเนี่ยรถนะคะเคลื่อนที่บนถนน ในโลกของ Object Oriented ถือว่าไม่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เพราะคำว่ารถ จะหมายถึงแนวคิด ของการรวมเอาตัวถังล้อและเครื่องยนต์มารวมกัน ส่วนถนนหมายถึงแนวคิดของสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้นโลก ทำไว้เพื่อให้ยานพาหนะ ทางบกบนพื้นโลกเคลื่อนที่ได้ เพราะนั้น ในโลกของ Object Oriented ถือว่าไม่เป็นเหตุการณ์นะคะไม่เป็นเหตุการณ์ เพราะมันลอยๆขึ้นมามันไม่เป็นเหตุการณ์เลยนะคะเพราะนั้นเราจะมาดูต่อนะคะนักศึกษานะอันนี้รถมันเคลื่อนที่ไปไม่เป็นเหตุการณ์นะ แต่ เรามาดูต่อนะคะแต่ถ้าเราพูด สังเกตนะคะเราพูดว่า รถยนต์ของ มีของและนายเป็นปี เคลื่อนที่ไปบนถนนถนนอะไรล่ะอิสรภาพ หมายถึงรถยนต์ของนายเป็นปีมีอยู่จริงบนโลกสามารถจับต้องได้และเป็นวัตถุของกลุ่มคลาสรถยนต์เคลื่อนที่ไปบนถนนอิสรภาพซึ่งเป็นวัตถุของกลุ่มคลาสถนนนั่นเองเห็นไหมคะอันนี้เริ่มเป็นเหตุการณ์ได้แล้วอันนี้คือแค่เติมคำว่ารถยนต์ของใครเพราะสไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่มีคำว่าสไลด์เป็นรถยนต์ของใคร ถนนก็ไม่รู้ว่าเป็นถนนชื่ออะไร นะคะถ้าหากว่าอยากให้มัน มีอยู่จริงบนโลกเราก็ต้องบอกว่าของใคร ถนนชื่ออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะตัวอย่างอีกอันนึงนะคะตัวอย่างอย่างหนึ่งตัวอย่างเมื่อพูดว่ามายา แต่งงานกับสาไถหมายถึงอะไร หมายถึงมายาเป็นวัตถุของผู้ชาย ใช่ไหมคะ ผู้ชายก็คือแบบเนี้ย ส่วนสาไถ เป็นวัตถุของกลุ่มคลาสผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้น ในสาไถเนี่ยมายาเนี่ย เป็นวัตถุกลุ่มของผู้ชายก็คือในกลุ่มเนี้ยวัตถุกลุ่มของผู้ชายก็คือกลุ่มนี้ นะคะจะเป็นคนไหนก็ไม่รู้นะคะเป็นกลุ่มของผู้ชายเป็นคลาสของผู้ชาย ส่วนสาไถ เป็น object วัตถุของกลุ่มคลาสผู้หญิง กลุ่มคลาสผู้หญิงก็คือกลุ่มข้างล่างนี้ผู้หญิงแต่ละอาชีพมีมากมายหลายคนโอเคไหมคะอันนี้คือตัวอย่าง ระหว่างวัตถุกับคลาสนะ ตัวอย่างอันต่อมานะคะเมื่อเราพูดว่าหนังสือการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ ถูกซื้อโดยนายยุยง หมายถึงนายยุยงเป็นวัตถุ กลุ่มคลาสผู้ซื้อ ถูกต้องไหมคะอันนี้จากรูปภาพนี้คือกลุ่มคลาสของผู้ซื้อ ผู้ซื้อนะคะ ต่อมา ส่วนหนังสือนะคะหนังสือการพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ เป็นวัตถุของกลุ่มคลาสหนังสือ ซึ่งคลาสหนังสืออาจจะมีมากกว่าเรื่องพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุอาจจะมีอย่างอื่นด้วยแบบนี้เป็นต้นแต่ การพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุอยู่ในกลุ่มคลาสหนังสือ นะคะ ทีนี้เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะนักศึกษานะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มคลาสต่างๆที่อยู่ในกรอบที่สนใจเห็นไหมคะเนี่ยกรอบที่สนใจเพราะเมื่อกี้อธิบายสนใจแค่หนังสือการพัฒนาเชิงวัตถุ สิ่งที่อยู่ในแนวคิดหรือว่า concept ไม่สามารถทำ กิจกรรมให้เกิดขึ้นได้จริงแต่นะคะแต่ถ้าต้องการให้เกิดขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์ ต้องสร้างวัตถุของกลุ่มต่างๆในคอมพิวเตอร์ก่อน ขึ้นก่อนนะเกิดขึ้นมาก่อนนะ เพื่อให้วัตถุสามารถดำเนินงานในบทบาทของตัวเองได้ นะคะอันเนี้ย ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ attribute นะคะ attribute ตัวนี้เลย คืออะไร attribute ก็คือคุณสมบัติของวัตถุ วัตถุเรียก object นะนักศึกษานะ และเป็นคุณสมบัติอยู่ในกรอบที่สนใจ กรอบที่สนใจนะอย่าลืมนะ มันมีเยอะแต่เราเอาเฉพาะกรอบที่สนใจเท่านั้นตัวอย่างนะคะ ผลไม้ ได้แก่ผลไม้ที่มีอยู่นะคะได้แก่มะม่วง มีรสมัน มีเปลือกสีเขียว แอปเปิ้ลมีรสหวานมีเปลือกสีแดง มะนาว มีรสเปรี้ยวมีเปลือกสี แดงบ้างส้มบ้างเหลืองบ้างวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ได้ดังนี้วิธีการวิเคราะห์นะหนึ่งวัตถุได้แก่อะไรล่ะ วิเคราะห์อันแรกเลยต้องมี object ได้แก่มะม่วงแอปเปิ้ลมะนาวซึ่งอยู่ในคลาส ของผลไม้ นะคะ เพราะนั้นคำว่า attribute คือคุณสมบัติของวัตถุนะคะ attribute คือคุณสมบัติของวัตถุ ผลไม้ก็คือเป็นคลาสหนึ่งมีอะไรบ้างมีมะม่วงมีแอปเปิ้ลมีมะนาว ทีนี้เราก็มาดู attribute ของแต่ละอย่างนะคะ เช่น attribute ของมะม่วงก็มีรสชาติเป็นยังไงล่ะ มันด้วย มีสีเขียวด้วย อะไรก็ตามที่มันหรือเป็นสีเขียวเรียกมะม่วง โอเคไหมคะ แอปเปิลเป็นยังไง หวานและมีสีแดง เพราะนั้นอะไรก็ตามที่มี รสชาติหวาน มีเปลือกสีแดงเรียกแอปเปิลนะคะอย่าไปเรียกอย่างอื่นไม่ได้ เพราะนั้นมะนาวมีคุณสมบัติเป็นยังไง เปรี้ยว แล้วก็มีเปลือกสีเหลืองแบบเนี้ย ถ้าอะไรก็ตามที่เปรี้ยวแต่ มีเปลือกสี ไม่ใช่สีเหลือง เราก็จะไม่เรียกมะนาวนะคะ อันนี้เรียกว่าคุณสมบัติหรือว่า attribute นั่นเอง โอเคนะคะ ต่อมาค่ะอีกคำหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันเป็นพื้นฐานแนวคิดนะคะกว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ ขั้น advance นะคะ เราจะต้องมารู้จักคำศัพท์พวกนี้ให้ได้นะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันคืออะไร คือความสามารถของวัตถุ ที่มีมากกว่าคุณสมบัตินะคะ จนสามารถทำให้เกิดกิจกรรมต่างๆได้ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันต้องมีคุณสมบัติที่มากกว่า attribute นะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างนะคะ นายปลุกปั่น เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเลโม วิธีการวิเคราะห์หนึ่ง หลักง่ายๆเลยนะคะ เวลาวิเคราะห์เนี่ยต้องมีทั้งหมด 3 อย่าง 1. วิเคราะห์วัตถุ object 2. วิเคราะห์คลาสว่าเป็นคลาสของอะไร ว่าในคำพูดที่เราเอ่ยขึ้นมาเป็นตัวอย่างเนี่ย อะไรคือ object อะไรคือ class ต้องแยกให้ได้ ต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะนักศึกษานะ object วิเคราะห์ได้เราจากคำข้อความพวกนี้นะคะ เราจะมาวิเคราะห์ 1 วิเคราะห์ object object คืออะไร นายปลูกปั่น object คือวัตถุ วัตถุเป็นใคร เป็นนายปลูกปั่นไง สองอะไรล่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ วิเคราะห์คลาสวิเคราะห์คลาส คน คลาสหนึ่งล่ะ นายปลูกปั่นเป็นมนุษย์ไหมเป็นคนไหมเป็นได้หนึ่งคลาสแล้ว คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เป็นอะไรล่ะ ก็เป็นคลาสของคอมพิวเตอร์ ยี่ห้ออะไรล่ะ เลโม เราเอาแค่นี้ เราสนใจแค่ยี่ห้อเลโม เพราะคอมพิวเตอร์คลาสของคอมพิวเตอร์มีตั้งหลายยี่ห้อใช่ไหมคะ เราเอาแค่กรอบที่เราสนใจเอาแค่เลโมพอ อย่าไปเอาอย่างอื่นมาปน โอเคไหม เพราะนั้นเราวิเคราะห์ได้2ตัว จากข้อความที่ให้มา ข้อความนี้นะ วิธีวิเคราะห์หนึ่งต้องมาดูข้อความเลยว่า เราจะแยก Object กับ Class ออกจากกันเนี่ย เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ นะคะ ต่อมาค่ะ อันที่3วิเคราะห์อันที่3ก็คือ interaction นั่นเองคือการกระทำ เวลาวิเคราะห์นะคะนักศึกษานะเราต้องวิเคราะห์ข้อความที่เป็นตัวอย่างน่ะให้ออกเป็น1เป็น object 2เป็น class 3เป็น interaction นะคะเพราะนั้นในข้อ3เราก็วิเคราะห์ได้ว่าการกระทำใดๆหรือว่า interaction เนี่ยเกิดขึ้นก็คือนายปลุกปั่นเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เห็นไหมคะ คำว่าการกระทำก็คือเปิดนั่นเองเนี่ยเปิดแล้ว เรียกว่า interaction คือการกระทำ แสดงว่าวัตถุก็คือคอมพิวเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวกระทำทำให้เปิดขึ้นได้นะคะ ถามว่า วัตถุ หรือว่า ตัวใดคำถามก็คือมันเปิดได้เนี่ยถามว่าวัตถุตัวใดเป็นตัวกระทำเนี่ยอันนี้คือนายปลูกปั่นนะคะเปิดคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเลโม คำถามคือวัตถุ ตัวใดเป็นตัวกระทำตัวกระทำในที่นี้ก็คือเปิดนั่นเองถามนะคะเพราะนั้น อธิบายนิดหนึ่งนะคะวัตถุของ Object ต้องเป็นวัตถุที่ถูกกระทำต้องเป็นวัตถุที่ถูกกระทำนะคะ เรามาดูภาพต่อไปนะคะ ตัวอย่าง เมื่อต้องการให้เครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเลโมเปิด ต้องมี Object มากระทำ หรือว่า Interaction เพราะ เครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเลโมเปิดตัวเองไม่ได้หมายความว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเลโมต้องมี ความสามารถในการเปิด เช่นมีฟังก์ชันเปิด ที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วนายปลุกปั่นเป็นผู้กระตุ้น กระตุ้นหรือว่าทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง ให้เครื่องคอมพิวเตอร์ยี่ห้อเลโมเกิดการเปิด หรือว่าใช้ฟังก์ชันในการถูกเรียกใช้งานอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพอธิบายนะคะเช่น คอมพิวเตอร์อาจจะมีฟังก์ชันที่ไม่ใช่ attribute ในการเปิด เครื่อง นะคะอันนี้ก็คือเป็นการอธิบาย เกี่ยวกับคำว่าฟังก์ชัน ในการเปิดคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะต้องถูกใช้งานด้วย จากแผนภาพคลาสอันนี้แผนภาพของคลาสเพราะวันนี้เราเรียนเรื่องคลาสเรื่อง attribute เรื่องโดเมนหลายๆอย่างนะคะอธิบายแผนภาพคลาส คลาส ก็คือสิ่งที่เราสนใจมี attribute อะไรบ้างก็จะอยู่ในคลาสเนี่ย attribute นะคะคุณสมบัติของ attribute ก็คือคุณสมบัติของ object อันนี้อธิบายนิดนึงนะคะฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชันนะคะอันเนี้ย ก็คือความสามารถที่มีมากขึ้นกว่า attribute เนี่ยฟังก์ชันจะอยู่ในกรอบที่ 2 ถ้าหากว่าคุณสมบัติมันไม่สามารถที่จะกระทำได้ วัตถุนั้นเราจะต้องใช้ฟังก์ชันในการช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นในสไลด์นี้ก็จะอธิบายแผนภาพคลาสให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง attribute กับฟังก์ชัน attribute เป็นคุณสมบัติของวัตถุ แต่ถ้าหากวัตถุนั้นไม่สามารถกระทำอะไรได้เลย ไม่มี interaction อย่างเงี้ย เราจะต้องใช้ฟังก์ชันในการช่วย นะคะ จบการเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ 1 นะคะ ในหัวข้อหลักการพื้นฐานและแนวคิดเชิงวัตถุนะคะ โดยอาจารย์พัชรินเป็นผู้สอนนะคะ พบกันใหม่นะคะ สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ 1 นะคะ ต้องขออภัยที่พิมพ์เป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะ สวัสดีค่ะ